เดี๋ยวเติมเงินนะ
โอ้ยโอ้ยข้าจะโกรธเลยแหละ โอ้ยกระดาษเช็ดชู่ กระดาษเช็ดชู่อย่าทำดิ โอ้ยโอ้ยพี่เดชดีกว่า ไม่ไหวแล้วค่ะในใจหมดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวอะ เพราะตอนนี้มีกระดาษทิชชู่อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าอยู่ที่นี่นะคะ นี่ เนี่ยค่ะดูค่ะ
เดี๋ยวมาม่าหก
นี่ เนี่ย มาม่าค่ะ ซื้อใหม่เลย ทำมาจากที่ร้านเกมนะคะ ไม่ไหว เพจจะแก้ได้แหละ กินมาม่าจะหมดอยู่แล้วแล้วยังเหลือยศ โอเคครับ อ๋อ คงไม่ไหวแล้วค่ะน้อง ครับ ครับ มีได้ไงเราครับดิ ไม่ไหวละ ครับน้องโล กินน้ำได้นะคะ ขวดโรงพยาบาลค่ะ แถมแป้งสีฟ้าไปด้วยนะคะ พี่แก้วอ่ะ
แก้วในห้องน้ำปะ ห้องน้ำมันมีแก้วน้อง
เอาไปเททิ้ง
แก้วในห้องน้ำ
แก้วในห้องน้ำแก้ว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 ห้องน้ำน้ำห้องน้ำ เผ็ดไม่ไหวแล้วทิ้งหวัง ครับ ครับ เจ็บปะ ตอนที่ฉีดยาเจ็บปะโล เราบอกทุกคนได้ว่าที่หวังปะ ในเจ๊ใส่ในกายโม่หน่อย ที่จะใส่ก็ได้นะ อยากได้ดิ ใส่หัวใส่หัวใส่หัวแบบนี้ ใช่ครับเจ๊โทรป๊าป๊า กินมาม่าค่ะ แค่หวานตัวยังเผ็ดอยู่อ่ะ ไม่ไหว เผ็ดจะแย่แล้ว ตอนนี้ที่หวัง ไม่ได้ล้างขนนมด้วย ไม่ไหวอ่ะเผ็ดแล้วนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะถ่ายไม่โทรแบบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวอะค่ะที่หวังที่หวังนะคะตอนนี้ ที่หวังที่หวัง ไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่วันนี้ก็ไอ้โม่มาจากบ้านนะคะตอนมืดๆเลยนะคะ เพิ่งคิดมาคิดคิดคิดไปมาก็มาโหละแบบมาโห แล้วไปโรงพยาบาลเลยนะ วีวอวีวอวีวอ วีวอวี วีวอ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  น้องหัวเราะได้นะคะ เปิดเด็ดอะ ยังไม่ได้ชาร์จไฟนะคะในแกโม โอ้เสียง
หมดแล้ว
ห้องที่เก่าผ้ามันห้องใจกับทม ห้องใครอยู่ ดกน้ำให้ห้องรอมีไพ่ตัวไทยเสียวเก่า เพราะมือของเขามีไว้เขามีเธอ มันจะตกบ่อที่ฟ้าไม้ถ้าเกิด ได้เป็นของฉัน ถ่ายรูปดีกว่าหมดนะคะ มีโทรศัพท์ได้หลายใบนี่ ถ่ายโทรศัพท์แบบนี้ไงโม ไม่เหมือนโทรศัพท์อ่ะ นี่
ค่ะ
ถ่ายรูปไว้อะ
โดยที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดค่ะ มีคำสั่งปิดไซต์งานก่อสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่
งานต่อทาง
ในพื้นที่ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา